สวัสดีครับ กับผมนายปรารถนาพุทธภูมิ ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีครั้งที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบ นี้ ห้าสองหกศูนย์ นะครับ ประจำวันที่ย้อนหลังคือวันที่ หก เมษายน ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ณ วันที่ปัจจุบันนี้คือ วันพฤหัสบดีที่ สิบ มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสอง จากกับผมนายปรารถนาพุทธภูมิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ครับ ฮัลโหล